สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณวิสา ดิษฐกร ครูโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สระบุรีเขต สอง ขอนำเผยแพร่นวัตกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษโดยใช้ S E C I model สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลกระทบต่อการศึกษาของนักเรียน จึงทำให้เปิดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์หรือรูปแบบปกติไม่สามารถทำได้ โรงเรียนวัดราษฎร์บำรุงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนส่วนใหญ่มีพื้นฐานฐานะครอบครัวยากจน ผู้ปกครองประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป นักเรียนขาดพื้นฐานและทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษโดยภาพรวมอยู่ในระดับต่ำ ผู้จัดทำนวัตกรรมจึงเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาทักษะการสื่อสารของนักเรียน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ มีทักษะ ความรู้ความสามรถตามสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น โดยใช้กระบวนการ S E C I ซึ่งประกอบไปด้วย S ย่อมาจาก Sound ในการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั้น นักเรียนจะต้องใช้น้ำเสียงสูงต่ำให้ถูกต้อง ประโยคในการพูดเพราะน้ำเสียง เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นส่วนที่ใช้บอกความหมาย เจตนาของผู้พูดและลักษณ์ ถ้าผู้พูดใช้ระดับเสียงผิดหรือน้ำเสียงผิด เช่น ควรใช้ระดับเสียงปกติกลับไปใช้ระดับเสียงสูง อาจทำให้ผู้ฟังเข้าใจเจตนาของผู้พูดและแปลความหมายของคำพูดแตกต่างออกไปได้ ซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งของการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร E ย่อมาจาก Emotion เมื่อมีการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ขั้นตอนที่ต้องทำไปพร้อมๆกัน ก็คือการออกเสียงคำศัพท์พร้อมกับแสดงอารมณ์ให้ตรงตามคำศัพท์หรือประโยคนั้น เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกคล้อยตาม อย่างเช่น เมื่อนักเรียนออกเสียงคำว่า I feel sad น้ำเสียงและอารมณ์ของนักเรียนก็จะต้องรู้สึกเศร้าตาม จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกตั้งใจฟังและรู้สึกสนใจในสิ่งที่พูด C ย่อมาจาก Confidence การออกเสียงภาษาอังกฤษ ความมั่นใจถือเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งผู้พูดควรจะต้องมี เพราะเมื่อเรามีความมั่นใจที่จะออกเสียงก็จะทำให้สำเนียงในการพูดนั้นออกมาดี แต่ก่อนที่จะออกเสียงนั้น จะต้องมีการฝึกฝนที่จะพูดซ้ำๆ และมีการออกเสียงที่ถูกต้องก็จะทำให้ผู้พูดมีความมั่นใจที่จะพูดและพูดได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม I ย่อมาจาก Intention ความตั้งใจและการหมั่นฝึกฝนถือเป็นปัจจัยสำคัญในการออกเสียงภาษาอังกฤษ เพราะถ้าเราขาดความตั้งใจก็จะทำให้การออกเสียงภาษาอังกฤษไม่เกิดผลสำเร็จ ผู้เรียนจะต้องมีความตั้งใจและหมั่นฝึกฝนการออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างเป็นประจำและสม่ำเสมอ จึงจะทำให้การออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง น่าฟังผู้จัดทำนวัตกรรมได้ออกแบบการเรียนรู้แบบออนไลน์มาใช้ร่วมด้วยคือการจัดทำสื่อการเรียนรู้แบบออนไลน์ การออกเสียงคำศัพท์ต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ได้ตลอดเวลา นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนและทบทวนอยู่เสมอ โดยมีการเผยแพร่ผ่านไลน์กลุ่มทาง YouTube ทางเพจ Facebook และเผยแพร่ผ่านคุณครูในโรงเรียน ผลการดำเนินงานปรากฏว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่สอง
Okay, very good.
จำนวนสิบเจ็ด คน รู้สึกสนุกสนานและมีความกระตือรือร้นในการเรียน
วชิรากร what fruit do you like?
ภาษาอังกฤษ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น
Very good.
และมีทักษะในการออกเสียง
รัศมีแข what fruit do you like?
ภาษาอังกฤษที่ ดีขึ้น สังเกตจากแบบสังเกตการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ
Very good. อี คิวเล็ก
ดิฉันขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง ผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ โดยใช้ SECI model สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ขอขอบคุณค่ะ